สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่วัดท่าพูดสามพรานนครปฐม จะพามาทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ในเรือแท้ๆเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือสองแถวยายตุ๊กตา วัดท่าพูดอยู่ที่อำเภอสามพรานนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือยายตุ๊กตาจะจอดอยู่ด้านหลังวัด ในแม่น้ำนครชัยศรีเลย เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือสองแถว นี่ค่ะ ดำเนินงานโดยยายตุ๊กตาและลุงสนัน ก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ ปกติ 25 พิเศษ 30 มีน้ำสมุนไพรขายด้วยนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือสองแถว นี่ค่ะยายตุ๊กตากำลังนั่งลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยค่ะ อยู่ท้ายเรือนะคะ แล้วก็นี่เคาน์เตอร์น้ำ มีพวกเนี้ยกาแฟเย็นนมเย็นชาดำโอเลี้ยงโอวัลตินน้ำบ๊วย แดงโซดาโกโก้ นี่ค่ะที่มาของคำว่าเรือสองแถว เพราะว่าโต๊ะที่นั่งทานเป็นโต๊ะไม้ยาวๆ ขนานไปกับกาบเรือทั้งสองฝั่งนะคะ นี่วิวนี่เลยวิวริมแม่น้ำนี่เรามาตอนเช้า ยังไม่ค่อยมีคน ได้ที่นั่งริมแม่น้ำวิวแบบพาโนรามามากจ้ะ มาเถอะค่ะพวกเธอมาทานนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยว 25 บาทแต่วิวหลักแสนเลยค่ะ ริมแม่น้ำนครชัยศรี ลมพัดเย็นสบาย นี่ แล้วจะบอกว่าคือความที่เรือยายตุ๊กตาเขาจมน้ำลงไปค่อนข้างลึกอ่ะไม่ใช่จมน้ำสิ เขาเรียกกินน้ำท้องเรือกินน้ำลงไปค่อนข้างลึกทำให้เวลาเรานั่งทานก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เหมือนกับระดับสายตาเราจะอยู่ตรงระดับน้ำเลยอ่ะ มันได้อารมณ์แบบเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บนผิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ มาจ้ะมาพวกเธอต้องมาโดนสักที นี่หัวเรือก็มีแม่ย่านางนะคะแม่ย่านางเรือ นี่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทางขึ้นทางลง คือตรงที่มันเป็นหักสะพานที่ไม้ที่ลาดลงมาน่ะตรงนั้นมันจะค่อนข้างชันแล้วก็ลื่นหน่อยนะ แนะนำว่าถ้ามาทาน อย่าใส่ส้นสูงหรือว่ารองเท้าลื่นๆนะ เตรียมตัวมานิดนึง มันไม่มีที่จับอ่ะ มันก็จะลื่นๆหน่อย เมื่อกี้แม่เราก็ลงมาด้วยความแบบ ทั้งเหนียวทั้งยึดกันพอสมควรเลยจ้ะ ไม้กระเท้าอันนึงก็เหนียวตัวเองลงมานะจ๊ะ นี่ค่ะ ด้านริมฝั่งท่าเรือวัด นี่แม่เริ่มมองเลิกลักแล้วค่ะ ฉันลงมาแล้วฉันจะขึ้นยังไง นี่ก๋วยเตี๋ยวแม่มาแล้วนะคะ นางโซยเลย นางไม่รอฉันถ่ายเลยจ้า ฉันมัวแต่ไปถ่ายวิวอยู่ กินเลยทันทีนาง ของเรามาแล้ว เราสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำหมูนะคะ นี่มาแล้วเส้นเล็กต้มยำ25 บาทนะคะชามนี้ มีเส้นเล็กให้มาเยอะพอสมควรเลยอะ่ะ มีหมูเด้ง1แผ่นใหญ่ มีลูกชิ้นหมู2ลูก แล้วก็มีกุ้งฝอย กุ้งแห้งอ่ะ กุ้งแห้งโรยมาในน้ำแกงแบบก๋วยเตี๋ยวโบราณน่ะ เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวโบราณแท้ๆ แล้วก็สั่งนมเย็นแก้วหนึ่ง นี่ถ้าใครชอบรสจัดก็ต้องปรุงเพิ่มนะคะ ปรุงเพิ่มนิดนึงเนี่ย เส้นให้มาเยอะพอสมควรเลย คือถ้าคนไม่ทานจุแบบเราอ่ะ ก็คือชามเดียวอยู่เลยนะ อาจจะดูว่าเครื่องแค่นี้แต่ว่าอิ่มเลยนะคะ อันนี้เป็นเย็นตาโฟของแม่ที่สั่งมาต่อ เส้นใหญ่เย็นตาโฟก็มีปลาหมึกกรอบสัก 3-4 ชิ้นเป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย แล้วก็มีลูกชิ้นปลาลักบี้ มีเห็ดหูหนูขาว นี่ค่ะ25 บาท มาดูวิวนั่งริมแม่น้ำในเรือโบราณก็คุ้มเกินคุ้มแล้วจ้ะ อันนี้ของเราต่อชามที่2ก็คือบะหมี่แห้ง ได้เครื่องมาเหมือนเดิมก็คือก๋วยเตี๋ยวโรยด้วยกุ้งแห้ง มีลูกชิ้นหมู2ลูก แล้วก็มีหมูเด้ง1แผ่นใหญ่ นี่ค่ะ เส้นให้มาเยอะเลยเหมือนเดิม จะบอกว่ายายตุ๊กตาลวกเส้นดีมากเลยอะเส้นแบบไม่เละไป ไม่เส้นไม่แฉะ ไม่แข็ง ก็เรียกอะไรนะ อัลเดนเต้ เส้นลวกมาแบบอัลเดนเต้มากกำลังทาน มานะมาชิมกันค่ะ นี่ทานเสร็จแล้วแม่ไปแล้วค่ะ ไปไหนไปซื้อกล้วยแขกต่อ โอเค บ๊ายบายนะจ๊ะ เดี๋ยวมีอะไรไปทานอะไรไปเที่ยวไหนจะมาลงให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ